จ้ะ เบื้องต้นก็คนสองคนเก้าอี้สองตัว
ครับ
ก็น่าจะมีสองแล้วล่ะ ถ้าสองไม่ย้ำอีกก็ตัดได้นะตัดก็ตัดได้หรือจะมาอีกก็ค่อยว่ากัน นะหรือจะพลิกขึ้นบนหรืออะไรค่อยว่ากันอีกค่อยว่าเดี๋ยวดูบันไดอีกรอบหนึ่งก่อนแล้วก็ บ้านน่าจะเป็นสี่แล้วล่ะ คือดึงตัวเลขมาอยู่ในโซนต่ำแต่มี8ที่ออกโซนสูงแล้วก็6กับ9คือตัวเดียวกัน ตอนแรกผมว่าจะวาง6นะแต่ว่าก็ จริงๆผมก็ชอบ6อยู่นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไร วาง9ถ้าเราซื้อ9เราก็ซื้อติด6ด้วย ก็ นะครับไล่ทีละตัวก่อน5นี่ผมตีเป็นมือนะมือผู้หญิงจับโทรศัพท์ อยู่บนโต๊ะ นะครับก็ เบื้องต้นผมเล็งล่างอ่ะบ้านคู่อันนี้นะเอาแบบง่ายๆเนาะบ้านคู่ต้นไม้ก็เอาแบบนี้เลยเนาะ บ้านคู่ต้นไม้นั่น ที่มองตามรูปแล้วก็ไปเห็นบังเอิญก็ตัวนี้ ก็พอดีมีคนมาท้วงวันนี้ก็เลยว่า อยู่ดีแกก็ ทำไมมาเข้าทางเราเนาะนี่ก็เลย
อืม
คิดว่าเราคุยไว้แล้วล่ะว่าอยู่ประมาณนี้นี่การแปลผมก็แปลไปแล้วล่ะ นะครับแปลไปแล้วนะจ๊ะ คือคนสองคนก็อีกสองตัวก็ใส่เป็นสองไปเลย5นี่ 5นี่น่าจะเป็นมือที่จับโทรศัพท์ก็ คู่สี่โต๊ะก็สี่บ้านก็สี่เนาะ
ครับ
ก็เป็นไปได้3คือกระดาษสามเหลี่ยมที่วางที่พับอยู่บนโต๊ะเป็น3
อืม
นะอยู่ประมาณ8ก็คือต้นไม้9ก็ชิงดำ ว่าจะเป็น6หรือเป็น9นี่ต้องวัดกันนะตัวนี้นะ
ชิงดำ
ถ้า9ไม่มาก็เป็น6แค่นั้นเองคือต้องกันไว้ถ้าเล่น9ต้องเล่นกัน6ไว้ด้วย
อืม
นี่ก็อยู่ประมาณนี้นะเบื้องต้นผมจะแปลประมาณนี้
ทำไมมันขึ้นมาให้ผมมองเห็นชัดแท้
คือผมจะแปลแบบ งวดนี้ผมจะไม่เตรียมอะไรผมแปลว่าผมคิดได้ผมก็วางลงให้ครบตัวนะครับก็อยู่ประมาณ
253ล่าง84
ไม่รู้อันนี้คือไม่รู้นะ
<laughs> เอ๊ะทำไมวางสวยแต่งวดนี้ปกติผมจะตาลายนะ
ก็ ไม่รู้ว่าคือวางไปอย่างนี้ก็
เออ
ทำไมสองมันติดห้าจัง
มันเป็น
เออ
ไม่รู้ มันคือเขียนโดยแบบไม่ได้คิดอะไรนะคือแปลแล้วก็คิดเขียนก็
เออ ท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนผมหรือเปล่า
เหมือนกับที่พูดว่า FC ท้วงมาว่า
ครับ
เก้าอี้อีกตัวทำไมไม่มีคนนั่งจะเป็นศูนย์หรือเปล่า ก็น่าคิดนะน่าคิดอันนี้คือเป็นโจทย์ที่เราต้องไปทำการบ้านอีกรอบหนึ่งเบื้องต้นเรากลุ่มเลขที่เราวางให้คือเป้าประมาณนี้ก่อน
อยู่ห่างๆเลย
นะครับแล้วก็
อย่างห่วง
ศูนย์นี่ถามว่ายังกลัวไหมกลัวอยู่นะบันไดไปเชื่อมเห็นที่เชื่อมก็โอ้โห ถ้าศูนย์มาล่างจะเข้าสเต็ปเลขบนก็น่าจะเข้าในชิงดำกันหรือเปล่าอะไรนี่ผมนั่งคิดอยู่ เขาจะชิงสองกลุ่มหรือเปล่า
ครับ
กลุ่มกลางต่ำกับกลุ่มออกสูง ล่างก็เป็นศูนย์ถ้าศูนย์เข้ามาจะเป็นลักษณะนั้นนะ
หรือจะเป็น11ไฮโล
เป็นไปได้หรือเปล่า11น่าจะยากอยู่นะ11ยากยากอยู่แต่ว่าปกติ ถ้าเขาฉายหนึ่งมาแทนก็ไม่แน่น่ากลัวอยู่ เราไม่ได้ให้หนึ่งเลยเลขหนึ่งอ่ะ
ครับ
เพราะที่มาของเลขหนึ่งเราจะมองไม่เห็นไม่รู้จะเอาตรงไหนถ้ากล่าวย้อนไปประมาณสัก เกือบ10 ปีมั้ง ผมกำลังนั่งขายลอตเตอรี่ ไอ้หนูเอ้ย คนแก่ประมาณสัก70-80แล้ว
ครับ
เองไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอก จะคิดเรื่องหวยไม่ต้องไปคิดนะให้ดูกระปก ดูกระปกลอตเตอรี่เอา
กระโปกลอตเตอรี่ตะกอน
เป็นคนจีนนะเป็นคนจีนแก่แล้วประมาณสัก80-90เอ้าทำไมตามันมีความลับแกบอกไง ผมก็เลยเอ๊ะ วันนั้นผมก็เลยมาดูรูปเป็นรถพยาบาล2 คัน จะแปลยังไงเพิ่งดูครั้งแรกเลย เพิ่งมาขายช่วงแรกๆเลยแกบอก
เหมือนลายแทงแรกเลย
วันแรกเลยผมก็เห็นรถพยาบาล2 คันก็ไม่เอาอะไรมากเอา44นี่ละ ซื้อเอาใบเดียวนะไม่ได้เอาเยอะหรอกเอาใบเดียว วันนั้นล่างออก44เลยตั้งแต่วันนั้นผมก็ค้นคว้าของผมมาก็เกือบ10 ปีนะจ๊ะ
มันเป็นอะไรที่น่าสนใจในการ
คือแกบอกใบ้เลยบอกว่าไม่ต้องไปหาอะไรอยู่ไกลนะหวยน่ะ ไม่ต้องไป รูปแป้งหรือไปทำอะไรนะคุณหาอยู่ในรูปหน้าปกลอตเตอรี่อ่ะแล้วแปลสัญญาณให้ถูกกันแล้วกันแกบอกแค่นั้น
ครับ
ผมก็จะมาแต่วันจากนั้นผมก็พยายามเซตจำไว้ว่าประมาณนี้ประมาณนี้ ผิดพลาดตรงไหนแล้วก็พยายามแก้ไขแล้วก็จำไว้จำไว้
ส่วนมากแนวทางหวยเรานี่ก็จะมีในส่วนของ จะเป็น หนึ่งความฝันเนาะที่เราซื้
ความฝันก็ช่วยได้
อกันอ่ะหนึ่งความฝันนะหลักๆเลย
จ้ะ
สองแล้วก็บวกลบคูณหาร
ก็อยู่ประมาณนั้น
สามก็เหมือนของลุงป๋องก็มาเป็น
แปลปก
แปรปกสี่
บันได มันเป็นความเพิ่ม
ก็ล่างทรง
กรอบ มันมีที่มาเยอะแต่ว่าที่เชื่อถือได้คือฝัน
ครับ
ถ้าคนไม่ไปเมืองนอกไป
ฝันนี่
อย่างอื่นนะ ไม่ไปเมืองนอกหรือไปอะไรเที่ยวทางอื่นนี่คือถ้าอยู่กับรัฐบาลไทยนี่ฝันแม่นผมลองแล้วหลายอย่างผมยังไม่จำแบบนั้นผมต้องเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องนี้ผมจะไม่พูด
นี่ครับนี่คือหลัก
อยู่ในใจอยู่นอกจากคุยกันเป็นส่วนตัวผมจะคุยอยู่ ทำไมผมต้องค้นทำไมผมต้องค้นคว้า มีความเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งที่ผมเชื่อมั่นอยู่แล้วทีนี้ผมเลยค้น ช่วงแรกเราเป็นไปเจอช่วงมุกง่ายๆโอ้โหโอเคนะง่ายมาก มาช่วงชั่วโมงนี้ ปีนี้รู้สึกเป็นทางที่สับสนนิดหน่อยแต่ว่าก็พยายามจูนเพราะว่า มันจะเป็นการเพิ่มอะไรเขาเรียกว่าเราเพิ่ม ตัวเลขแบบ ผมมองง่ายมากนะ สามตัวเห็นชัดมาก พอเข้ามาไปนี้เขามาเล่นสองกลุ่มแบบเหมือนจะออกซ้ายออกขวา หรือว่าเขาจะมาทางนี้ เขาก็ไปดึงเอาทางนี้มาสองตัวแล้วมาเอาทางนี้ตัวหนึ่งคือมันผสมกันนะ มันเลยมองยากนิดหนึ่ง
ครับ
แต่ถามว่าโดยเนื้อแท้แล้วถ้าเรามองดูอยู่ที่ปกลอตเตอรี่ คือไม่ต้องฟังผมแปลปกหรอกพยายามไปคิดเองนะจ๊ะว่า จำไว้เลยว่า คุณฝันอะไรหรืออะไรจะซื้ออะไรคุณไปดูในปกลอตเตอรี่เลยฝันแล้วไปแปลเข้าปกเลย
อันดับแรกก่อน
ถ้าเข้ากันกับปกได้ถือว่าใช่นะ ก็เบื้องต้นผมจะแนะนำอยู่อย่างหนึ่งก็น่าจะแบ่งเป็นโซนนั่นแหละ บ้านก็อีกชุดหนึ่งคน ไอ้ขอสินเชื่อ หมู่บ้านก็อีกคนละกลุ่มว่างั้นเถอะเป็น
คือแยกกลุ่มให้เห็น
ตอนนี้ว่าแยกกลุ่มให้เป็นสองโซนไปแล้วก็เราแยกว่าอันไหนจะเป็นบนเป็นล่างให้ไปแยกเอาเอง
ครับ ตีโจทย์ออกมา
แต่ตีโจทย์เองคือพยายามต้องตีให้แตกนะ แล้วไปบวกกับเซนส์ฝันแล้วมันจะแม่นมาก คือบางครั้งผมคิดไม่ออกจริงๆนะ ทางเลขบันไดเลขผมคิดไม่ออก คิดไปจน จากพศ33นี่ย้อนมาจนถึง ไล่ไปทุกหน้าไปคิดไม่ออกนี่ผมรอสรุปอย่างเดียวคือรูปปกลอตเตอรี่
ง่ายที่สุด
แล้วเราจะมาจับเอาตัวไหนเป็นตัวเด่นของปกแล้วเรามาจับ ทั้งหมดที่แล้วสมมติว่าร้อยลอง8กับ9ชิงดำกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าใครจับ9ก็รูด9ก็จบแบบนี้นะ
ใช่ครับ
นี่อยู่ประมาณนี้นะ
ครับ
ก็นี่นะมันเทหวยมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม งวดเมื่อกี้คือมาเก่าใกล้ๆ
เก่าจ้อจ้อ
เพราะถ้าสังเกตปี ที่แล้วหรือปีก่อนนั่นผมวันนั้นผมบอกเขาเลยนะ10นะ พอเลขมันออก10งวดต่อมาก็บอก10บนนะ ผมจำได้ก็เหมือนกับงวด91ที่เราบอกอะ
ใช่
แล้วก็บอก91อ่ะมันเป็นเลขตำแหน่งเดียวกันเป็นสเต็ปเดียวกันนะถ้าเราต้องไปค้นคว้าตรงนี้ต่อ เลขล่างแล้วดึงขึ้นบนปั๊บตัวต่อไปคืออะไรแบบนี้แล้วนั่งคิด
มันจะมีอยู่
คือเป็นสไตล์แบบนี้เราต้องมองสไตล์ไว้
ใช่ครับ
เราจำผมจะจำได้หมดสไตล์นี้ นี่ไม่พลาดที่ว่าเรา
จำมานาน
มองข้ามไอ้หนึ่งถ้า
ครับ
เลขจริงๆก็ถ้าไปดูเทียบจริงๆนะข้อมูลจริงๆอ่ะ ไปดูปีที่ออก ปีที่แล้วหรือปีก่อนไม่รู้ผมจำไม่ได้เลขล่างมันจะออก10เลขบนจะออก งวดต่อมาก็ออก510และตำแหน่งที่510ถ้าดูเฉียงๆขึ้นไปคือจะเป็นงวดนี้เลย5517เลย นี่แหละทำให้เราคิดว่าเลขอาจจะอยู่กลุ่มนี้อีกก็ได้ ถ้าไปดูย้อนหลังดูเฉพาะ ตรงที่ออก510กับ117คู่กันนะ
ครับ
ใกล้ๆกัน กลุ่มเลขจะอยู่ตรงนี้ แล้วออกมาเนี่ยทุก 3-4 งวดคือเลขจะวนอยู่ตรงนี้มาตลอดนี่อีช็อตหนึ่งนะ
ครับที่น่าสนใจ
ก็ คือมันมีที่ให้มองเยอะอยู่
อ่ะทิ้งท้ายกับไว้จานแม่
อะไรเนาะรับสัก นะครับเดี๋ยวนะสักครู่คนละ
เป็นไง
ที่มองขยายไปคือมือถือโทรศัพท์ แล้วจะมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งแล้วจะมีกระดาษพับเป็นสามเหลี่ยม
ครับ
แล้วก็มี เก้าอี้อยู่2ตัว โต๊ะ1ตัวบ้านก็เป็นเลข4บ้านเลข4ต้นไม้ก็เป็นเลข8ก็แปลโดยรวมองค์รวมแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับอยู่ประมาณนี้
อันนี้เอาอาจารย์แม่อาจารย์หลักเราไปดูก่อน
คือปล่อยแปลแบบธรรมชาติเนี่ยมันจะส่วนมากจะโอเคอยู่ถ้าเราไปแปลฝืนเนี่ยมันจะไปบีบเกินไปมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
นี่แบบธรรมชาติเลยนะ
ธรรมชาติที่สุดเลย <laughs> ไม่ได้วางตัวเลขเลย
เพียวๆเลย
คิดอยากเขียนก็เขียนลงเลยคือแปลออกมาก็วางเขียนลงเลย
นี่แหละสไตล์ของลุงป๋องมันต้องแบบธรรมดา
คือแบบนี้นะก็รู้สึกว่าจะธรรมชาติคือ
เลขบ้านนอกนะลุง
พอใจนะ
ครับ
พอใจกับการแปลสดๆ
ตรงนี้
ไปทีละตัวใช่ไหม
ครับคิดได้ก็เขียนลงเขียนลงก็โดยไม่ได้เตรียมอะไรไปอยู่ประมาณนี้ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ